ไอ้ร้านหนึ่งที่คนแนะนำเขาแนะนำผมมาบอกว่าอยากอะไรนะร้านไอ้ บักกุเต๋หม้อไฟแม่นงอ่ะ ที่ภูเก็ตมีบักกุเต๋ขายเยอะไหม
มีหลายร้านครับ
ขายหลายร้านเลยเหรอเขาขายแพงขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ครับผม บากุเต๋ไม่ใช่ตึกแถว
ส่วนมากบักกุเต๋มันคืออะไรผมไม่เข้าใจอะพี่
มันเป็น หมูตุ๋นยาจีนนะฮะ
อ๋อ
บากุเต๋หม้อไฟแม่อนงอะค่ะ เป็นร้านที่
เจนเจนบอก
ทำบากุเต๋ถวาย พระเทพมาแล้วหลายครั้ง ซึ่งเราก็เลยจะไปลองทานค่ะ
ใช่ที่ผมไม่เกริ่นคำนี้เลยเพราะอะไรรู้ป่ะ
ใช่แล้วเราไปเจอที่ร้านบากุเต๋เลยนะคะ
ไม่ใช่ไม่ไม่ที่พี่ไม่พูดคำนี้เพราะอะไรรู้ป่ะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่แม่อนงเลยนะ
เออชอบชอบทำคลิปแบบนี้
แล้วก็ร้านบากุเต๋นะคะ
บากุเต๋มาปะ
ที่เคยถวายพระเทพมาแล้วหลายครั้ง
อ่ะกูยกช่องให้ไปไปเดี๋ยวไปดู story ที่นู่นแล้วกันว่ามีอะไรนะฮะบากุเต๋หม้อไฟแม่นงครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านบักกุเต๋หม้อไฟแม่นงซึ่งจริงผมถามพี่เบนซ์ตั้งแต่นั่งบนรถแล้วพี่เบนซ์บอกว่าแกก็ไม่รู้จักหรอกไม่เคยมากินคือแต่ละร้านก็มีความอร่อยที่แตกต่างกันไป
ครับ มันอยู่ที่คนชอบอะฮะ
อยู่ที่คนชอบเนี่ยพี่เบนซ์บอกแต่ว่าถ้าเกิดกินแล้วอร่อยอ่ะเดี๋ยวผมบอกแน่ว่าอร่อยหรือเปล่าเพราะผมก็ไม่เคยมาลองเดี๋ยวระหว่างนี้พี่พี่เบนซ์พี่เบนซ์ลองทานก่อนเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวทีมงานสั่งกินพร้อมพี่เบนซ์เลยนะงั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายหาข้างในก่อนเดี๋ยวพี่เบนซ์ไปนั่งร้องหน่อยกันพี่ไป
ครับ ครับ ได้ครับ ครับครับ
เราไปหาพี่ อันนี้คือแม่นงอ่ะ
ไม่ตัด
อ๋อ แม่นงนี่ฮะแม่ร้านแม่บักกุเตหม้อไฟเด็ดเหรอเพราะว่าบักกุเตผมไม่เคยกินอ่ะผมอยากจะรู้ว่าอร่อยแค่ไหนเดี๋ยววันนี้ให้แม่จัดให้ผมหน่อยขายยังไงมีอะไรยังไงบ้างแม่ขอดูนิดนึง
จ้ะ มีซี่โครงมีหาง
อัน อ๋อนี่เป็นหางหมูเหรอแม่นี่หางหมูหางหมู
หางหมูจ้ะหางหมูนี่ค่ะนี่หางหมูซี่โครง
นี่หางหมู ซี่โครงแล้วก็มี
แล้วก็มีเส้นจี้เกี๊ยวจี้
อ๋อมีไส้จีมีไส้ออกไว้
มีไส้อ่อนจ้ะนี่ค่ะเส้นจี้เกี๊ยวจี้
อันนี้เป็นไส้เจียวจี้โอ้ย
เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดกินอันนี้เพิ่มเลือดคนเลือดไม่พอนะกินเส้นจี้กับน้ำบักเตนี่คือเพิ่มเลือด
เอามา อันอันนี้คือกินเพิ่มเลือดได้ด้วยนะ แม่ขายอะไรยังไงบ้างครับไซส์อะไรยังไง
มีมีไซส์นี้หม้อเล็กนะคะร้อยหนึ่ง
อันนี้คือร้อยหนึ่ง
นี่คือร้อยหนึ่ง
อ๋ออันนี้อันนี้เท่าไหร่ฮะ
นี่สองร้อย
สองร้อย
นี่หกร้อย
หกร้อย
เก้าร้อย
เก้าร้อย
ห้าพันห้าพัน
เฮ้ยทำไมเก้าร้อยแล้วทำไมไม่มีแบบสองพันไปก่อนนะทำไมโดดไปห้าพันเลยวะแม่บอกกุเต๋
ประโยชน์เยอะ
คือคืออะไรครับ
คือหมูตุ๋นยาจีน
คือตำตำ เป็นหมูตุ๋นยาจีน
ใช่แต่ที่ร้านนี้เป็นสูตรเยียโฮมาเลเซีย
อันนี้บอกเป็นสูตรของมาเลเซีย
มี ใช่เป็นสูตรเยียโฮมาเลเซียแต่มันมียาสมุนไพรเนี่ยสิบแปดตัวสิบแปดชนิด
สิบแปดตัว
ใช่ บำรุงเลือดบำรุงกำลังบำรุงไขข้อบำรุงสายตาบำรุงทุกอย่างในส่วนร่างกายเราเนี่ย
โอ้
ใช่เป็นตุ๋นยาจีนจ้ะเป็นตุ๋นยาจีน
ดีอันอย่างนี้ถ้าผมอันเดียวนี่ก็รู้เรื่องเลย
ใช่หม้อเดียวรับรองพุ่งยิบเลยอืม
พุ่งปี๊ดเลย ไอ้ที่พุ่งนี่หมายถึงเหงื่อใช่ไหมฮะ
ใช่เลือดเลือดเลือด
อ๋อเลือดปากเดี๋ยวแม่จัดอันนี้จัดหม้อเล็กให้ผมก่อนแล้วถ้าเกิดเด็ดดวงชอบแล้วรู้สึกแบบ เดี๋ยวผมเอาห้าพันเลยอ่าเอางั้นเอาหม้อนี้ก่อนแล้วก็เอาหมูกรอบหมูแดงนะเป็ดปนกันแล้วมีขาหมู
เอาห้าพันเลย จ้ะ
แล้วข้าวเปล่าจานอ่าเดี๋ยวไปรอที่โต๊ะนะฮะเดี๋ยวให้แม่มาเสิร์ฟนะฮะไป
จ้ะ จ้ะ โอเคจ้ะ
อันนี้คือชามเล็กของเขานะฮะแต่ผมสั่งชาม ห้าพัน มา แต่เช้า
นึกแปลว่าอะไรนึกแปลว่าเราได้เลยนี่
นี่
เอ๊ะเอ๊ะในใส่ทางนี้
อืม อืม ดูฮะ อืมอร่อยน้ำในบักกุเต๋เขาอร่อยมากครับเค็มเค็มหอมหอมแล้วตอนกินร้อนๆแล้วซดไปแล้วแบบอือ อืมดี ต้องต้องขอยกมือไหว้ก่อนยกมือขออภัยก่อนนะที่จริงๆผมไม่กล้าพูดว่าเท่าที่ผมรู้ข้อมูลมาว่าบากุเตะแม่อนงเนี่ยเขาทำถวายพระเทพ ถวายพระเทพนะครับอาจจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากจะมาลองทานนั่นแหละอันนี้คือเหตุผลหลักๆเลยนะผมแนะนำนะอันนี้ผมแนะนำส่วนตัวผมบากุเตะแม่อนงนะ ของที่เขาใช้มาจริงๆแล้วอ่ะของดีหายากนะฮะจะบอกว่าคนกรุงเทพผมเข้าใจว่ากินลำบากแน่ๆเพราะว่าภูเก็ตต้องเดินทางมาเอาไว้ว่าถ้าเกิดเดินทางมาเที่ยวมีโอกาสครั้งหนึ่งลองแวะมาทานนะฮะร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วนะพี่สามสิบปีนะ
สามสามสิบสี่แล้ว
สามสิบสี่ปีแล้ว
บากุเตนี่คือดีที่น้ำอย่างเดียวใช่
บากุเตกิน
บากุเตดีที่น้ำอย่างเดียว
เจ้าของร้านพูดเลยว่าดีที่น้ำ
ดีที่น้ำ
พอกินเสร็จเอาเนื้อคืนเขา ห้าพันอ่ะห้าพันอ่ะให้กินน้ำ
เนื้อตุ๋นตั้งแต่ตีสองมันออกในน้ำหมดแล้ว
ตัวเนื้อเนี่ยเนื้อตุ๋นอ่ะดูนะอ่ะตีสองเปิดร้านนะดูฮะว่าจะนุ่มแค่ไหนฮะ
ใช่เนี่ยมันออกอยู่ในน้ำหมดแล้ว น้ำในในเนื้อมันก็ออกมาอยู่ในน้ำหมดแล้วมันมีประโยชน์ที่น้ำอย่างเดียวใช่ใช่น้ำมันอยู่ที่น้ำหมดแล้วสั่ง
ใช่ใช่น้ำเข้มข้นมากค่ะ อร่อยจริง
จริงๆแล้วผมอยากให้คิดถึงวัตถุดิบหรือว่าตัวส่วนผสมของเขานะครับแล้วที่สำคัญคือกินแล้วมีประโยชน์ด้วย
อะไรได้เลย ใช่ใช่ หลานสาวดีใจมากเลยพอเรารู้ว่าน้องเขามาลง
อื ม ฝากขอบคุณ
จ้า
หลานหลานคุณแม่ด้วยนะฮะ
จ้า น้องแนนน้องแนน
โอ้ย โอ้ย บอสระวังบอสร้อนนะพี่ระวังร้อน ระวังเลยพี่วางเลยถ้ามีอะไรโยนใส่ตะกร้องผมได้พี่ นี่ฮะบักกุเต๋หม้อไฟแม่นงหม้อละห้าพัน กินแล้วมันสดชื่นจริงๆนะอันนี้เรียกว่าอะไรนะ
เสียงจี้
เส้นจีน
ไตหมูนี่สิ
กินแล้วบำรุงเลือด
กินบำรุงเรื่องฮะ
จ้า
นี่หาง
อันนี้เรียกว่าหางหมูแต่หางหมูจะเป็นลักษณะเป็นชิ้นขออนุญาตครับพี่ยืนตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดูนี่หางหมูจะเป็นแบบนี้ทั้งชิ้นนี่หางหมูหนึ่งชิ้นแต่เขาก็จะตัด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 ก่อนอะแล้วมันก็จะเหลือเป็นข้อๆแบบนี้นะฮะนี่เคี้ยวไปเพราะมันจะมีกระดูกตรงกลางนะฮะ
พ่อเดี๋ยวใช่ไหม
อืมหางหมูอร่อยอันนี้เป็นเห็ดเข็มทองครับ อ่าอันนี้เป็นกระดูกหมูฮะอ่ามีเสียงจี้มีหางหมูแล้วก็มี
จะมีไส้ด้วย
ปักนี้เป็นไส้อ่อนนะฮะ
ขอถือค้างไว้หน่อย ไปเลยไปเลย
ครับผม
อะไรจ๊ะ
ผมชอบน้ำที่นี่ที่สุดอะ
โอ้ ขอบคุณครับ
ชามาเลครับผม
อืม
โอ้
ชาอะไรฮะ
ชามาเลครับ
ชามาเร
กิน
ชามาเล
คู่กับโปกุเตเนี่ยครับ
กินแบบว่าเตะคำแล้วมาซดไอ้นี้คำแล้วดูว่าจะเป็นแบบไหนอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วจะรู้จะเกี่ยวเย่กรรม
เสี่ยวเย่กรรม
สิ่งที่ดีในการกินบากุเต๋หม้อไฟ แม่อนงเขาต้องให้กินน้ำซุปให้หมดคือการกินที่ถูกต้องนะครับ อุ้ย เลือดลมมันดี
ใช่ใช่
แล้วแต่
นี่ที่นะ
ถ้าใครแวะมาที่ภูเก็ตนะครับมาเที่ยวอย่าลืมแวะมาทานที่ร้านบากุเต๋หม้อไฟ ร้านแม่อนง สุดยอดมากโหคือตอนนี้คือผมแบบทั้งตัวแล้วโหบ้ามากแม่ ต่อด้วยน้ำชามันจะทำให้หวาน มีโอกาสมาเที่ยวภูเก็ตสำหรับคนกรุงเทพหรือคนปริมณฑลนะครับลองแวะมาทานดูผมยืนยันสำหรับตัวผมเลยว่าอร่อยมากๆนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันสำหรับใครที่ลองทานแล้วคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยว่าร้านนี้เป็นไงบ้างเคยมากินแล้วอร่อยมากอะไรเงี้ยนะฮะคอมเมนต์บอกผมนะครับหรือว่ามีร้านอะไรดีๆเด็ดๆอ่ะลองแนะนำมาถ้าเกิดน่าสนใจจริงๆผมสัญญาว่าผมจะหาเวลาไปแน่ๆถ้าน่าสนใจจริงๆนะฮะนะครับผมวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับพีทอีทแหลกด้วยครับผมอย่าลืมนะฮะแล้วก็ไป follow ไอ จี ของผมด้วยอย่างที่ผมมาภูเก็ตเนี่ยผมจะลง Instagram ของผมว่าเออผมจะไปทำอะไรที่ไหนอะไรยังไงเงี้ยใครเป็น เอฟ ซี ของพีทนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ ไอ จี ผมด้วยนะครับผมที่ พีท underscore underscore eat underscore แหลกนะครับผมผมแม่งคือลิ้นพันมากคือลิ้นแบบกระดกกระดกกระดกไม่หยุดเลยเพราะเหมือนเป็นเพราะ เออมันอยากใช้ลิ้นแล้วปาเจนป่ะนะครับไปแล้วฝากด้วยนะเดี๋ยวจ่ายตังค์แล้วไปเดี๋ยวว่ากัน
ไปไหนอะ
กลับโรงแรม
ไปทำอะไรอะ
<laughs> ปาเจน
บ๊ายบายค่ะ
วันนี้หนักหน่อยนะเจน
ทำไม
พี่ถ่ายท้องเยอะหน่อย <laughs> ดีใจดีใจ อุ๊ยอุ๊ย วันนี้รออะไรอ่ะคันสิรออะไรล่ะ เอาไปเลยไปแล้วไป <laughs> ทำอะไรมันวะ